أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอันนะบะ บทอันนะบะเป็นบทมักกิยะห์มี40 โองการ ที่ถูกขนานนามว่าบทอันนะบะ ก็เพราะในบทนี้มีข่าวสำคัญเกี่ยวกับวันกิยามะห์ การฟื้นคืนชีพและการชุมนุม แกนหลักของบทกล่าวยืนยันถึงหลักการศรัทธาแห่งการฟื้นคืนชีพ ซึ่งพวกมุชริกีนปฏิเสธในเรื่องนี้อยู่ตลอดมา บทนี้ได้เริ่มโดยการบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องวันกิยามะห์การฟื้นคืนชีพและการตอบแทนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ของพวกกุฟฟาร์มักกะห์ ได้ครุ่นคิดและกล่าวขวัญอยู่เสมอ จนกระทั่งได้กลายเป็นปัญหาหลักที่มีทั้งผู้เชื่อถือและผู้ปฏิเสธ ต่อมาบทได้นำข้อพิสูจน์และหลักฐานมายืนยันถึงเดชานุภาพของพระเจ้าแห่งสากลโลก เพราะผู้ที่สามารถในการสร้างสิ่งที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์ ย่อมไม่หมดความสามารถที่จะบังเกิดมนุษย์ขึ้นมาใหม่หลังจากได้ตายไปแล้ว แล้วบทนี้ได้กล่าวถึงการฟื้นคืนชีพและได้กำหนดเวลาของมัน คือวันแห่งการชี้ขาดตัดสินระหว่างปวงบ่าวที่อัลลอฮ์จะทรงรวบรวมชนรุ่นก่อนๆและรุ่นหลังเพื่อการชำระสอบสวน หลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงนรกยะฮันนัมซึ่งอัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สำหรับพวกปฏิเสธศรัทธาและการลงโทษที่น่าอัปยศในรูปแบบและชนิดต่างๆหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงพวกปฏิเสธศรัทธา บทได้กล่าวถึงบรรดามุมินผู้ศรัทธาและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่พวกเขา ซึ่งความสุขสำราญหลายรูปแบบ ทั้งนี้ตามสำนวนของอัลกุรอานที่รวมไว้ระหว่างการชักชวนให้ทำความดีและการขู่สำทับให้ละเว้นความชั่ว บทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงความหวาดกลัวของวันกิยามะห์ โดยผู้ปฏิเสธศรัทธาหวังที่จะให้ตัวของเขากลายเป็นฝุ่นเพื่อที่จะมิได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและจะไม่ถูกสอบสวน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
عم يتساءلون.
พวกเขาต่างถามกันถึงเรื่องอะไร
عن النبأ العظيم.
ถามถึงข่าวอันสำคัญยิ่ง
الذي هم فيه مختلفون.
ซึ่งเป็นข่าวที่พวกเขาขัดแย้งกันอยู่
كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
เปล่าเลย พวกเขาจะได้รู้แล้วก็เปล่าเลย พวกเขาจะได้รู้
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
เราไม่ได้ทำให้แผ่นดินเป็นพื้นราบดอกหรือ และไม่ได้ให้เทือกเขาเป็นหลักตรึงไว้ดอกหรือ และเราได้บังเกิดพวกเจ้าเป็นคู่ครองกัน
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
และเราได้ทำให้การนอนของพวกเจ้าเป็นการพักผ่อน และเราได้ทำให้กลางคืนเป็นเครื่องปกปิดร่างกาย และเราได้ทำให้กลางวันเป็นที่แสวงหาเครื่องยังชีพ
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
และเราได้สร้างไว้เหนือพวกเจ้าสิ่งที่แข็งแรงทั้งเจ็ดชั้นฟ้า
وجعلنا سراجا وهاجا.
และเราได้ทำให้มีดวงประทีปหนึ่งที่มีแสงสว่างจ้า
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
และเราได้ให้น้ำหลั่งลงมาอย่างมากมายจากก้อนเมฆ
لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
เพื่อว่าเราจะได้เมล็ดและพืชพันธุ์งอกเงยขึ้นด้วยน้ำนั้น และบรรดาเรือกสวนอันหนาแน่น
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
แท้จริงวันแห่งการตัดสินนั้นเป็นเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا.
วันที่สังจะถูกเป่าและพวกเจ้าก็จะมากันเป็นหมู่ๆและชั้นฟ้าจะถูกเปิดออก แล้วก็จะมีประตูหลายบาน
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
และเทือกเขาจะถูกให้เคลื่อนออกไป แล้วก็กลายเป็นภาพลวง
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا.
แท้จริงนรกยานนำนั้นเป็นที่สอดส่อง เป็นที่กลับไปสำหรับผู้ละเมิด พวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นเป็นเวลานาน
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا.
พวกเขาจะไม่ได้ลิ้มรสความเย็นและเครื่องดื่มใดๆในนรกนั้น นอกจากน้ำเดือด และน้ำเลือดน้ำหนองเท่านั้น
جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا.
ทั้งนี้เป็นการตอบแทนอย่างคู่ควร เพราะพวกเขาไม่ได้หวังว่าจะมีการชำระสอบสวน เพราะพวกเขาปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราอย่างสิ้นเชิง
وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
และทุกๆสิ่งนั้นเราได้จารึกมันไว้อย่างครบถ้วนในบันทึก ดังนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษเถิด เราจะไม่เพิ่มอันใดแก่พวกเจ้านอกจากการทรมานเท่านั้น
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
แท้จริงสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงนั้นจะได้รับชัยชนะ เรือกสวนอันหลากหลายและองุ่น และบรรดาหญิงวัยรุ่นที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน และแก้วที่มีเครื่องดื่มเต็มเปี่ยม
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
ในสวนสวรรค์นั้นพวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไร้สาระและกล่าวเท็จ ทั้งนี้เป็นการตอบแทนจากพระผู้อภิบาลของเจ้า เป็นการประทานอย่างเพียงพอ
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
พระผู้อภิบาลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสอง คือพระผู้ทรงกรุณา พวกเขาไม่มีอำนาจที่จะกล่าวคำพูดใดๆต่อพระองค์
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
วันซึ่งยิบรออีลและมาลาอิกะฮ์ จะยืนเป็นแถว พวกเขาจะไม่พูด นอกจากผู้ที่พระผู้ทรงกรุณาทรงอนุญาตให้แก่เขา และจะพูดแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
นั่นคือวันแห่งความจริง ดังนั้นผู้ใดประสงค์ ก็ให้เขายึดทางกลับไปสู่พระผู้อภิบาลของเขาเถิด
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
แท้จริง เราได้เตือนพวกเจ้าแล้วถึงการลงโทษอันใกล้ วันที่มนุษย์จะมองไปยังสิ่งที่มือทั้งสองของเขาได้ประกอบเอาไว้ และผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าโอ้ ถ้าฉันเป็นดินเสียก็จะดี